สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมหม่อนนะครับ พอดีหม่อนได้ออกลูกแล้วนะครับ อันนี้เป็นกิ่งตอนไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ เป็นกิ่งตอนที่ผมตอนออกมาจาก มาจากต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้เป็นกิ่งที่ผมเสียบฝากไว้นะครับ แล้วได้ตอนออกมานะครับ ตอนที่อยู่ต้นใหญ่เขาก็ไม่ออกลูกนะครับ กิ่งยาวมาก แล้วพอตอนออกมานะครับ พอ เขาแตกตาออกมานะครับ ก็จะมีลูกมาเลยนะครับ นี่ครับที่ตอนออกไปจากกิ่งนี้นะครับ เขาสูงแบบนี้จะไม่มีลูกนะครับ เพราะว่าตรงนี้ รดน้ำบ่อยนะครับ เขาจะโตสูงอย่างเดียวนะครับ พอตอนออกมานะครับ ก็จะ มีลูกเลยนะครับ ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะ เสริมรากหรือไงเนี่ยครับ สูงเลยครับ ติดลูกปลายเลยครับ ถ้าต้นยาวนะครับ ถ้าต้นยาวเขาก็จะแตก ที่ปลายอย่างเดียวนะครับ ต้นนี้ก็เป็นกิ่งตอนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียบฝาเหมือนกันครับ กิ่งนี้น่าจะเป็นของต้นนี้นะครับ นี่ก็เป็นกิ่งตอนที่ตอนออกมาทั้งหมดนะครับ ต้นนี้สองกิ่ง ต้นนี้อีกหนึ่งกิ่งนะครับ แล้วก็ ต้นนี้จะมีสองกิ่งนะครับ ที่ตอน ออกมาจาก ต้นใหญ่นี่นะครับ ต้นสูงนี่ นี่ครับก็ติดลูก ต้นใหญ่ๆที่บ้านเพื่อนๆมีถ้าไม่ติดลูกนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ กิ่งยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีนะครับ ตอน ออกมานะครับ เดี๋ยวพอ เขาแตกตาก็จะมีลูกเลยนะครับ อันนี้ก็กำลังแตกนะครับ กิ่งยาวๆถ้า ถ้าไม่โน้มนะครับ ถ้าไม่โน้ม ตาพวกนี้ก็อาจจะ จะแตกไม่ครบทุกตานะครับ กิ่งนี้นะครับ แบบนี้ยอดแบบนี้พอออกลูกแล้วต้องเด็ดออกนะครับ เด็ดปลายยอดออกนะครับ เพื่อให้ส่งอาหารไป เลี้ยงลูกนะครับ แต่บางยอดก็ยอดอาจก็จะหยุดเองนะครับ บางต้นลูกก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าติดลูกครั้งแรก ส่วนพวกนี้เป็นกิ่งที่ ตอนแบบเสริมรากนะครับ ที่ใช้ราก เสียบไว้นะครับ เสียบแล้วตอน นี่ครับสูงมากเลยครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ไต้หวันสตรอเบอรี่นี่โตเร็วมากเลยนะครับ ต้นนี้โอ้โห กิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ ตอนลงมา เหลือสั้นๆนะครับ เอามาใส่กระถางไว้นะครับ เขาจะส่งดีนะครับ ตอใหญ่ ต้นนี้ต้องรีบตอนแล้วยังเล็กอยู่ นี่ก็เป็นกิ่งตอนเหมือนกันนะครับ เอ่อ แตกยอดที่ปลาย อันนี้ก็เป็นมะนาวแป้นชฎาพรนะครับ กำลังแตกยอดงามเลยนะครับ ใบใหญ่เลย อันนี้เป็นกิ่งชำนะครับ สองกิ่ง กำลังเริ่มแตกยอดเหมือนกัน อันนี้เป็นฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือนะครับ แตกแขนงมีดอกด้วยนะครับ ต้นนี้ก็อีกหนึ่งแขนงนะครับ มีดอกมาด้วย มีโตตั้งเยอะแล้วครับ อันนี้ผมเด็ดยอดแล้วนะครับ ผมเด็ดยอดไปเพื่อให้เขาส่งอาหารไปเลี้ยงลูกนะครับ กิ่งนี้ก็ติดลูกหนึ่งก็ได้เด็ดยอดไปแล้วนะครับ นี่เป็นหม่อนครับ อันนี้เป็นหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นชมพูอิตาลีนะครับ นี่หม่อนมังกรนะครับ อันนี้ก็หม่อนมังกร แตกยอด แตกยอดยาวแล้วนะครับ มีลูกด้วย อันนี้ก็หม่อนมังกรนะครับ นี่ครับต้นนี้สามต้น ที่เคยลงคลิปไปนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไม้มาปัก ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ